เออแป๊บนึง เอาแป๊บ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 หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บผมเปิดคลิปเร็วไปไป โอเคผมปิดประตูแล้วเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้มาตามสัญญานะ ก็คือมาเปิดไข่อันนี้นะ ซึ่งผมได้มาเพิ่มอีกฟองหนึ่งอันนี้นี่นี่เลย เราจะมาทำการ เปิดกันนะครับผม เริ่มจาก ใบนี้ก่อนครับ ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย เอาละครับผม แล้วเราก็จะมาเปิดไข่ใบที่สองกันนะครับ ผมต้องตัดภาพนะครับ เพราะเมื่อกี้ยายเรียก งั้นก็เปิดต่อเลย ตัวอะไร เฮ้ย ตัวบ้าอะไรนี่ ระดับอะไรอะ โอ้แม็ก เอาเป็นเอ่อ จากบอทออกก่อน จากบอท โอเค thank you ทีนี้ก็ ไอตัวที่เราเปิดได้เมื่อกี้อยู่ไหนวะ นี่ ตัวระดับ ระดับแล้วโอ้ระดับแรนะทุกคน อืมงั้น ความสามารถมันอะ โอเคครับทุกคนผมขอตัวศึกษาเอ๊ะตัวนี้แป๊บหนึ่ง โอเคผมศึกษามันมาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งความสามารถมันก็ดีแหละ เออ ดีแหละ เพราะงั้นผมจะ <coughs> ผมจะเอาอันนี้ฮะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว mythical egg ผมมีตอนไหนนี่ วางไว้ คลิปหน้าฮะ เออเดี๋ยวจะเก็บมีไข่ เอา rare summer egg ไปด้วย แล้วก็มีไข่อะไรอีกนะอีกมันวางได้ห้าอัน rare egg เปิดไข่น้องแท็บบี้ ผมวางแล้วใช่ไหม อ๋อนี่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  โอเคน่าจะมีแค่นี้นะ แล้วผมก็จะเอา pet shard นะฮะ pet shard อันนี้ gleaming pet shard ไม่ใช่ gleaming ฮะ gleaming เอามาใส่กับไอตัววงกลมเมื่อกี้ ไม่ดีกว่าผมใส่ให้จักบอทดีกว่าเนี่ย อู้ gleaming อย่างเท่อะ แจ็คบอทอ่า กรีมมิ่งมาเพิ่มใช่ไหม ใช่ฮะ ระดับ mythical เอาละครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผม รับหาแลกสัตว์เลี้ยงนะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เนี่ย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 ไอเขียวๆเนี่ย ผม อุ๊ยมัน ผมอยากรู้ว่าไอตัวเนี้ยมันแลกอะไรได้นะใครมีอะไรเสนอดีๆแนะนำก็เสนอมาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ